โอ้ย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  หมูเด้ง หมูเด้งจุ๊บจุ๊บ อย่าแกล้งหมูเด้งนะหมูเด้งอย่าแกล้งพี่แบร์นะ หมูเด้งอย่าแกล้งพี่เดย์ หมูยิงมา หมูยิงมาเร็ว <laughs> มาเร็วยุ่งยิ่ง มาจุ๊บกันก่อนเร็ว เขาอยู่นี่กันมาส่องอะไรมาแฮปปี้มา ยุ่งยิ่งกำลังสำรวจโอ้โหยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งสำรวจ สำรวจฉี่เหรอ เข้าบ้านกันเถอะไปดู จุ๊มเหม่งเถอะปะไปดูจุ๊มเหม่งปะ จุ๊มเหม่ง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  มาชมสวนก่อน อ่ะ ออกมาหาแล้วนะเอาเคลียร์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  ปีมานี่ก่อน เฮ้ยจุ๊มเหม่ง ปี อาจารย์เอ๋ จ๊ะเอ๋ ทำหน้าแบบนี้คืออะไร ง่วงหรืองอน ง่วงหรืองอน งอนอะไร ตัวไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว ให้เกาอีกแล้ว ให้เกาอยู่นั่นแหละ ไปดูแบรี่ดีกว่า แบรี่ แบรี่ตัวร้อนไหม ตัวเย็นเย็น ตัวเย็นเย็น นอนเก่งจัง ให้เกาอีกแล้ว เกาอีกแล้ว เกาเกาเกาแล้วเกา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 แบรี่ แบรี่เกาเกา อากาศเย็นเย็น 19 องศาเซลเซียสนะคะเช้านี้ เย็นสบาย เย็นสบาย นอนสบายเลย จุ๊บ อะไร มองแรงอะไรขนาดนั้น ฮะ แค่ไม่เกา มองโหดอย่างนั้นเลยเหรอ เหรอ เกาหนูหน่อย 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 เร็วเร็วสิแม่แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า เกาแฮปปี้หน่อยจ้า มามีจ๋า มามีจ๋า นอนตื่นสายนะเรา แฮปปี้ คุณคนนี้ก็นอนตื่นสาย คุณแบ รี่ จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่ง ไม่สนใจคนเลยนะ สนใจแต่แบรี่นะ ฮะ เอา เอา
มาเล่นกันหน่อย
แม่ปะ แม่เดินให้น้องเดินตามเร็ว
ไปไป
เดินมาเร็ว โอ้ยนี่ก็จะหยุดทำไมเนี่ย
เหม่งอยู่
หยุด ไป เดินกับน้อง เดินกับน้อง เอาเร็ว พาน้องเดิน
เมื่อคืนไปตลาด ไอหมาหน้าบ้าน โอ้ย ขับไปดีๆตกใจหมด เราไม่รู้นิสัยเขาไง
ใช่ อะไรจุ๊มเหม่ง
เอาไป ไปไปเอา
เดิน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  อันนี้เดินเดินเดิน เดินตามน้องเดินตามน้องเดินตาม
เออเดินด้วยกันอ่ะเดินด้วยกัน เราอย่าเพิ่งรีบดิรอให้หน่อยดิ เออรอหน่อยเออ
จุ๊บ อ้าวมาอีกแล้ว ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วส่งเสียงแล้ว เฮ้ย
เราเห็นแม่ว่าไงเราว่าไง นี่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 
มานี่มา
เจาะจงอยู่แต่จุดเดียว
ไปไปไปครับแบรี่ไป
ไปไปไป ไป
เราจะไปต่อแล้วไปตามน้องไป ตามน้องไปเลยตามน้องไปเลยอ้าว ขี่กันเข้าไป
ดมกลิ่นดมกลิ่นอ่ะ
ไปไปเดี๋ยว
ไปแล้ว
ไป
ไปดีกว่า
แบรี่ไป โอ้ย ไปเลยเดี๋ยวนัดจอยมาดุ คนนี้แฮปปี้ค่ะ ไม่ใช่แบรี่นะคะ แบรี่จะอวบอวบโอ้ยแฮปปี้จะอวบ สับสนแล้ว ทำให้ดูขาสั้นๆไปหน่อยนะคะ แล้วน้องอวบนั่นเอง อันนี้ปีมา ปีมา โอ้ย สวัสดีจุ๊มเหม่ง เราคือสาวแฮปปี้
อ้วนตุ้ยนุ้ยเลย
วันขาสั้นเลย
ลักษณะ อ้วนตุ้ยนุ้ยนี่เนื้อเยอะอยู่นะนี่ขนไม่ค่อยมี
ถังแก๊ส
เล่น เล่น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 
มามามา โอ้ตกใจ ไม่เอาไม่เอา <laughs> อะไรอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละ
หยอกเหรอ ฮะ จุ๊มหงอยเลย
มันก็ได้เล่นกัน
ลมไม่ดีเหรอพี่
ถ้าปล่อยเข้าไปนี่เละไปเนี่ย
ไม่ค่ะ <laughs> ทำยังไง
ไม่มีเพื่อนเล่น ไปนู่นละแบรี่ ไม่สนละ อย่าไปกวนเขาลูก อารมณ์ไม่ดี
เขาเป็น คุยก่อนดิจะเข้าบ้านเหรอ แฮปปี้ เอาสวัสดีก่อน ขอมือหน่อย เข้าบ้านไหม
แบรี่หลบละ นี่
ไม่ให้เข้าหรอก ให้เล่นก่อน ลมเย็นจะตายอยู่ข้างนอกเนี่ยฮะ อยู่ข้างนอกนี่แหละ
2 วันแล้วอากาศเย็น
ใครแกล้งลูกแม่แบบนี้ <laughs> หนาวเลยแฮปปี้ ใครแกล้งหนู ยาย ชอบนอนแล้วไง แฮปปี้ ไปเที่ยวกันปะ ไปเดินจะได้ไม่หนาว หายหนาวเร็ว ไปไหม ปะปะปะ ปี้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  โอ้ยไม่ลุกเลยนะ วันนี้อุบลอากาศอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสนะคะ เย็นนิดหน่อย นอนฟินเลย ใครแกล้งไม่รู้ ใครเอาผ้ามาห่มให้เนี่ย ใครแกล้งหนู หนูชอบเย็นๆไม่ใช่เหรอ เหรอ เหรอ <laughs> เที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไม่ยอมลุกเลยนะ มาเร็ว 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 ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ บายบาย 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 Berry Berry come on come on Berry Very ฟินเลยเหรอ เย็นสบายเหรอ ไป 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 ไป